นี่เราจะไปมากันเลย
ต้นไหนเดี๋ยวนี่ ต้นบนนี่กะ
นี่ข้อบน
อ๋อต้นนะ ครับดูครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดูผึ้งนะครับ ดูต้นผึ้งครับ โอ้ ขึ้นมาอีกได้เนยอ่ะ <laughs> ของเขาปอ่อนนะ
ไม่เดียว
ฮะ
ไม่เดียวเนาะเข้ามา
เออ เขาแค่ๆอะ
ได้รถแห่
<laughs> หมูมันเกยขึ้นตลอดเลย
ปล่อยขึ้นดูนี่
โอ้ ครับดูครับต้นนั่นครับต้นผึ้งครับ
ดีแหละ
ได้มั้งเล่น
เลยละ
กิ่งนี่มาได้หรอ กิ่งเนี่ย
ทำสร้างก็อิ่ม
ดูท่านผู้ชมครับดูต้นนี้ครับ มีกี่หังหมดกัน ฮะ
เข้าไป
เอาไป หางต่องกันใหญ่ๆเนาะ เนาะ
นี่นะ มันลุ่มนี่นะ
ว่าไปไว้นะ
พอฝนนี่เนาะหันทีขนาดนี้
หางลาดชันไงเนาะ เจ็บปะเนาะ
那一直呀，还咯。那我那边跑哟，那位对嘛，那说大啊，那位那对嘛还，我弄地罗了，那位买人家哎，那位对啊，那
那他刚刚那我弄地啊嘛呢，那你这你是在大这叫，
ดูครับ ครับมีประมาณ มีทั้งหมดกี่ลัง
你还好错这个呢，
กี่ลัง
我好包那么，
嗯。
30
我干的好为那么。
หางนั่นน้ำหัวขึ้นแล้วเนาะ
哎，原来都是，我给他你啊，我给那
30กว่าลัง
我没路边的，才去你妈了，俺送我比较也年嘛，我嘛，
ไอ้ย ไปได้เก็บหมดแล้วเนี่ย
กันย้อย
ย้อยแต่กับไปมันได้ปุ่นเนี่ยมันได้ ตึกสองหางนั่น ปุ่นได้อยู่ นั่น
มงกุลเป็นน้องกี่คนเนี่ยประมาณ
30 ลัง 30กว่าลัง ก็
มาอยู่ตามเพศนี่หมดสูงเนาะ ไปอยู่ตามลุ่มคอนี่สูงเร็ว
ถือว่าบ่สูงนี่นะ
อันนี้พอๆก็ ไม่การเนาะ
พอๆกันพอๆกัน พอๆกัน ก็เดือแหลงกันเนาะ
ครับก็อย่างเดียวนี่
ถ้าไปให้ถูกน้ำผึ้งหมื่นขนาดน่ะ หมื่น ปีนลงก้อนได้น่ะ ครับวันนี้พามาดูต้นผึ้งครับ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณจากพื้นดินไปถึงเรือนยอดไม้ประมาณสัก40 เมตรนะครับ มี30กว่าหลังครับ คือได้ ขวางขนาดนี้เนาะ คือแต่เฮ้ย โอ้หังนั่นคือแล้วเนาะ ฮะมันกิ่งนั่นกิ่งนั่นนี่ไปได้หมดอะแต่กิ่งนั่นนะมีตั้งยิงยืดลงนะกิ่งนั่นไปมันได้
ยื่นที่ยืดลงฮะนะ
มันจะได้เมื่อกี้หังอะมันจะ เอาที่เอามาได้เมื่อกี้หังอะ ประมาณสัก3หัง นอกนั้นน่าจะได้หมดอะ
哦，啊对喏，我在叫嘛，那去个，我把个有嘛。你有一个出来了。